เป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงาน
ตื่นเต้นฮะงานตัวเองก็ตื่นเต้น
อืม
ตื่นเต้นเลยแหละ เขินเขินทำตัวไม่ถูก
มันมัน plan นานไหมหยิ่นกว่าจะมาลงที่ตรงนี้อ่ะ
นานนานมากจริงๆ
อืมอืม
plan ตั้งแต่ประมาณ ปลายปีที่แล้ว คุยกันแล้วก็ คุยจนมาจนมาถึงตอนนี้ก็ ครึ่งปีแล้วปะ
อ๋อ
ก็ก็แบบนานคุยกัน
ก็ได้เวลาที่ลงตัวตอนนี้
ใช่ครับ
กับคอลเลคชันใหม่เลย
ใหม่ไปเลย
อันนี้ชื่อคอลเลคชันอะไรคะ
จริงเป็น ANWYLL Club
อืม
เป็นเหมือน ถ้าเกิดไทยบ้านเราก็จะสมาคม
ใส่บ้าน
ไทยบ้านเป็นสมาคมแต่ว่าถ้าเกิดเอาดูโปรหน่อยก็จะเป็นเหมือน คลับคลับหนึ่งเหมือนทีมฟุตบอลอะไรเงี้ยที่เราจะมาแบบ
อ่า
join เป็น community เดียวกัน
อ่าเหมือนโทนสีก็จะเป็นแนวแบบขาวดำไปเลย
ขาวดำจริงเป็นเป็น ดี เอ็น เอ ของแบรนด์อยู่แล้วครับผมแต่ว่าที่มีสีหน่อยก็จะเป็น เป็นก็มีบ้างให้มันไม่ดูขาวดำจนเกินไป
อันนี้หยิ่นมีการแบบช่วยกันออกแบบโดยตรงเลยปะหรือมีทีม
มีมีทีมครับเป็นเสนอไอเดียดีกว่าเพราะว่าผมมันเน้นทำงานที่ ใช้คนที่มี expert อะ
อืม
ถนัดด้านนั้นๆมาทำดีกว่าเราก็ใช้แค่ไอเดียของเราเราใครเก่งด้านไหนก็มาทำด้านนั้นซึ่งในทีมผมมี ครบหมดอยู่แล้ว
เลิศนะ
ซึ่งก็คือผมเองผมเองผมเอง
เออ
เราเล่น
ขอปรึกษาทีมก่อนทีมคือ
ครับ เอ่อทีมคือผมเองอะ
เออ
แต่วันนี้เราเลือกแบบมาร่วมงานกับทางสยามเซ็นเตอร์เรื่องยิ่งใหญ่เลยนะเออ
ยิ่งใหญ่เลย อันนี้ก็ตบตีกันในทีมเหมือนกัน
อืม
พอสมควรเพราะว่า คือถ้าเกิดถามผมอะผมจะมีไอเดียแบบ อยู่ในออนไลน์อะดีแล้วเพราะว่า มันปรับไปตามยุคสมัยคือเมื่อก่อนอะที่บ้านก็เคยทำเสื้อผ้ามาก่อนอะไรเงี้ยจะเป็น on ground ซะมากกว่า แต่ว่าพอมันต้องปรับเปลี่ยนก็รู้สึกว่าออนไลน์มันมันก็ไปตามยุคนะแต่ว่าในทีมก็ ก็อยากจะมา on ground บ้างก็เป็น passion อย่างหนึ่ง
เออเราอยากพูดถึงตัวที่เราใส่อยู่ เป็นยังไงบ้าง
เป็นคอนเซปต์ม้าลาย ล้อเล่นล้อเล่นพูดมัวพูด
อันนี้เชื่อนะ
คือ คือ
ไม่มีใครไม่มีใครแย้ง
เออเออ
ไม่มี ต้องทำเองปั่นเองเล่นเองได้หมดเลย
เออ
ก็คอนเซปต์อุ๊ย
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะไปกันไป
ไว้งั้นไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เออ
นะครับคอนเซปต์
มันจะปังก็อย่างเงี้ยละ
เออ
เอายังไงนะคุณ
ไปก็อยู่ที่ทีมออกแบบแหละคือผมมาเด่นๆก็จะไปทางตัวเสื้อกันลมครับตัวโน้นที่แบบว่าพระเอกที่เราชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนตามแบบที่เรา
อันนี้ก็เป็นเป็นหนึ่งใน ตัวที่ดีไซเนอร์ออกแบบมา เป็นแบบให้คือออกงานทีนึงมันต้องมีหลายๆ เอส เค ยู
อืม
ใช่
เอาย้อนกลับไปเลยว่าดีไซน์ทั้งหมดของแบรนด์อะมันคือออกมาแนวไหน
จริงๆเป็น street ครับ
อืม
เลยแล้วก็เป็น street คือคือตั้งนิสัยแบรนด์เป็นแบรนด์ที่ขี้เล่น
คิเล่
แบบ แต่มันจริงจังขึ้นหน่อยนะ
เออ
คือถ้าเกิดย้อนไปแรกๆเลยจะผมจะติดขี้เล่นนิดนึงแบบอยากอยากทำอะไรก็ทำมันตามแบบเหมือนเด็กเอาแต่ใจอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเป็นทางการเริ่มแบบมี กลุ่มลูกค้าที่เริ่มคาดหวัง มากขึ้นมันก็ต้องพัฒนาให้มันเป็นระบบมากขึ้นเราจะไปติดขี้เล่นเหมือนเดิมไม่ได้เพราะฉะนั้นก็มันก็ scope อายุตั้งแต่แบบสิบแปดไปจนถึงแบบสามสิบต้นๆก็จะเป็นนิสัยของแบรนด์
เติบโตมากี่ปีแล้วเนี่ย
นั่นสิเปิดมากี่ปีแล้วนะ
เอาคุณ
หลาย
หลาย
อาจจะสาม
เออ
สามกว่าๆซึ่งก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆครับจริงจังขึ้นเรื่อย
เป็นยังไง ในเราในฐานะซีอีโอเห็นมันเติบโตขึ้นเรื่อย
ๆก็โหไม่คาดคิดเนาะว่าวันหนึ่งมันจะได้มาทำอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยคือ คือจากที่ตอนแรกเป็นแบรนด์ออนไลน์ที่เรา ขายแบบ อ่ะทำเล่นๆไปขายไปเพื่อสสนองนี้ตัวเองเพื่อสนุกอะไรเงี้ยมาวันนี้มันถึงขั้นที่ ทั้งทีมต้องตัดสินใจแบบว่าเราอยากให้สู่สายตาคนนอกบ้างคนขึ้นบันไดผ่านไปผ่านมาเขาก็จะได้รู้จักว่าเอ้ยนี่นี่แบรนด์อะไรนะอะไรเงี้ยไม่อยากให้มันเฉพาะอีกต่อไป
ๆอ่ะ
ก็ก็ดีครับพอพอมันเป็นแบบนี้ก็มี แบรนด์ street อื่นๆ ที่เขามีชื่ออยู่แล้วอะไรเงี้ยทางแบบสยามร้อนอะไรเขาก็แบบอุ้ย เออแบบทำแบรนด์เวอร์มากเลยไปเป็นอะไรเงี้ยก็ได้เริ่มรู้จักกันมากขึ้นเริ่มมี connection มีอะไรครับก็ก็ดีนะเป็นก้าวที่ดี
มีคืออยากไป collab ไหมอะคุณ
เป็นโปรเจกต์อนาคตครับ
มีแน่นอน
มีเคยมีแล้ววันหนึ่งแล้วก็วางแผนกับทีม อยาก collab ศิลปินบ้างอะไรบ้างที่แบบวาดรูปอะไรเงี้ยแต่ เราไปดึงเขามาช้าเกิน
อุ้ย
เขาไปแล้ว
วาดรูปให้ก่อนเลยปะ
โอ้ยแสดงว่ามีคนเล็งในใจด้วยสิ
มีมีมีเคยมีแต่ว่ามีมีคนถูกใช้ไปแล้วก็เลย ไม่ได้อดอะไรเงี้ยคืองานแบบนี้มันต้อง
เออ
รีบทำรีบจับตัวรีบอะไรเพราะว่ามันใช้ process นาน
เรียกได้ว่าเดี๋ยวปีนี้เราจะหันมาแบบมุ่งหน้าธุรกิจเราเพิ่มขึ้นอย่างนี้หรือเปล่า
อันนี้ใหญ่สุดแล้วฮะ
มันหมายถึงว่าหมายถึงว่าเราจะแบบเข้ามาโฟกัสตรงนี้เพิ่มขึ้นจากเดิมด้วยหรือเปล่า
จริงๆผมมาโฟกัสอยู่ตลอดอยู่แล้วแล้วแบ่งสัดส่วนชัดเจนเงี้ยคือถึงแม้ว่าจะเห็นว่าทำบันเทิงหนักซะกว่าแต่ว่าตรงนี้หลังบ้านก็ก็จริงจังเช่นกันก็คือคนคนละส่วนกัน
อืมคุณมีความคาดหวังกับการแบบมาเปิด
ใช่
pop-up store ไหม
เอ่อคาดหวังไหมจริงๆ point หลักคือคาดหวังให้คนทั่วไปได้เห็น ซึ่งเนี่ยได้ขึ้นลิฟต์ผ่านไปผ่านมาบ้างก็ถือว่าก็ประสบแล้วพอถ้าเกิดสังเกตตั้งแต่ต้นนะก็จะเห็นว่าผมได้บอกไปแล้วต่อให้ขายทั้งหมดในงานหมดผมก็ไม่ได้ทุนคืน หมายถึงว่าก็ขาดทุนอยู่ดี แต่ว่าอย่างอย่างที่บอกมันคือ passion ทำบางอย่างเราก็ได้ถือว่าไปจ่ายค่าโฆษณาไปได้แบบ
อืมเป็นส่วนหนึ่งในการทำธุรกิจ
เออมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งอะครับเราจะไปมองว่ากำไรเป็นเม็ดเงินอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่
อันนี้มีแผนที่แบบเปิด pop pop store ของตัวเองไหมคะ
เลยเหรอ
เลยเลยกะ
เลยใช่ไหม
เออ
อาจจะมีแต่ว่าอาจจะเป็นแผนไกลๆเลยครับ คือคือเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดจะเปิดเป็นร้านเดียว ผมว่าไม่ใช่แล้วอะเพราะว่าจากที่ไปดู partner ดูอะไรหลายๆอย่างเขาก็จะเป็นในหนึ่งร้านจะมีประมาณแบบสิบสิบแบรนด์ที่
เป็น multi-brand
ลงอ่ะใช่จะเป็น feel นั้นอาจจะเป็นแบบนั้น หรือถ้าเกิดไปได้ไกลเลยก็ค่อยว่ากันเป็น step step ไปแล้วกัน
อ่ะแต่พูดถึงบริเวณวันนี้ก่อนว่ามันมีกี่โซนให้แบบแฟนๆแบบลูกค้าได้เข้ามาดูบ้าง
เพิ่งเห็นพร้อมกันนั่นแหละฮะ
เออเอาคุณ
ไม่ผมไปเห็น draft เห็นอะไรมาแล้ว แต่ว่านั่นแหละก็ก็ก็ได้เห็นพร้อมกันจริงๆวันนี้แหละก็จะมีโซนก็จะมีซึ่งแต่ละอันนะเราตั้งใจหลักๆ แล้วคือคุยกันว่าไม่ได้เน้นขายตรง เน้นให้มาทำคอนเทนต์ซะมากกว่า ก็จะเห็นว่าแต่ละอันก็เนี่ยเข้ามาถ่ายรูปเล่นเข้ามาอะไรได้เลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าแบบมาปุ๊บแล้วจะอุ๊ยต้องเสียเงินหรือเปล่านะหรืออะไรคือมาถ่ายรูปลงโซเชียลอะผมพอใจละ
แล้วจะมีลุ้นได้เจอหยิ่นไหมคะในแต่ละวันเนี่ย
เจอวันนี้แหละ
วันนี้เลย
อาจจะลุ้นอาจจะแอบมา
อ่ะมา
อาจจะใส่กันลมมา
เอ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นผม
องานจัดอีกกี่วัน
อะไร จัดอีกสองวันครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะยี่สิบสาม
อ่า
นี่วันที่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามครับผม แล้วก็จัดถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าซึ่งก็นี่แหละ
อ่า
เต็มสเกลที่ภูมิใจและก้าวแรกครับ มากันเยอะๆนะครับ
อ่ะฝากอีกครั้งหนึ่งค่ะให้มาที่ไหนยังไงบ้าง
ครับผมก็มาที่สยามเซ็นเตอร์นะครับผมชั้นนี่ชั้นอะไรนะ
จี
ทันจี
ชั้น G ชั้น G เลยครับมามากันได้ ก็จริงๆก็อลังการพอสมควรแหละสำหรับก้าวแรกมามาเยี่ยมชมมาถ่ายคอนเทนต์ได้ แล้วก็แบบแนะนำมาครับรบกวนด้วยครับ
ช่วย support ผู้ชายคนนี้หน่อย
support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมครับ
เออ
มาได้
อ่ะ มาถึงเรื่องใหม่ๆของเราบ้าง
ได้
โปรเจกต์ใหม่ของคุณ
ว่าโปรเจกต์อะไรเอ่ย
อุ้ยคุณโพสต์ขนาดนั้นแล้ว
อ๋อ coming soon เหรอ
yeah
ครับ
เป็นยังไงบ้างมันมีอะไรใกล้ๆไหมที่จะบอกได้อีก
ใกล้ใกล้
ใกล้เลย
มันคือคือช่วงนี้เห็นหายไปผมก็ไปทำงานหนักพอสมควร
อืม
นอกจากอันนี้แล้วมันก็มีอย่างอื่นอีก อย่างอันเนี้ย เมื่อวานเพิ่งบินกลับมาก็ต้องทำบนเครื่องบิน ดีเครื่องบินมี Wi-Fi ซึ่งนอกจากแบรนด์แล้วก็มีโปรเจกต์อื่นๆอีก ที่ก็ต้องเตรียมไว้ แต่ว่าปลายนี้ก็ไม่เหงา ปลายปีนี้ไม่เหงา
ผมทรงนี้เพื่อโปรเจกต์นี้หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
เอ้าไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยมีอีกเหรอ
อะไรครับ
จะมีโปรเจกต์อื่น
โอ้ ไม่ไม่ ผมทรงนี้มันร้อน
อ๋อโอ้เพราะว่าดาราเขาจะชอบแบบตัดผมเพื่อรอโปรเจกต์ใหม่อย่างไงแต่คุณนี่คือร้อน
ไม่มีผมร้อน คือ happy ผมยาวแต่ว่า
อ่า
ไม่ happy ใช้ชีวิต
อ่า
เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางมากครับ
อ่าเล่ามา
แล้วเปิดพัดลมอ่ะ ลมมันก็เข้าผมเข้าตาบ้างอะไรบ้าง
เข้าตา
แล้ว เสยผมเยอะมันดูขี้เก๊กไง
อ่าติดติดเท่
ตัดเลย ติดเลยตำรวจตำรวจทุกคนคาดหวังไม่มี
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้เป็น
เอางี้ตัดผมไม่คิดจะปรับเปลี่ยนสีผมบ้างไหม
ปรับเปลี่ยนสีผมด้วยเหรอ
เออเผื่อแบบให้แฟนๆเปลี่ยนลุใหม่ๆให้เห็นหยิ่นในแบบใหม่
ไปให้สุดไปให้สุด
อาโหวตมาสีอะไรดี
ตรงนี้เลยนะบอกค่ะตรงนี้เลยนะ
โหวตมาเลยสีอะไรดี
ๆเออ
แล้วลูกค้าเข้าผมยินดีเปลี่ยนให้ครับ
ว้า
<laughs> อันนี้เราขายตรงแบบนี้ได้เลยเหรอเดี๋ยวนี้
ขายไปเลยก็ควบไปเลย
อ๋อ
เออ พูดถึงที่ผ่านมาบ้างที่เราไป fan meeting ต่างประเทศอันนี้กี่ประเทศแล้วที่ไป
ตั้งแต่ต้นปีน่าจะเกินห้าแล้วครับ
อืม
เกินห้าแล้วซึ่ง ก็คลายคิดถึงแหละเพราะว่าพอไปแล้วเราก็ได้เจอ แฟนๆที่เขารอเจอเราแต่ว่าถามว่าเขา มีเวลาว่างมาที่ประเทศไทยไหมก็ไม่มีอะไรเงี้ยเออก็ก็ดีใจที่ได้ไปแล้วก็มีอีก หลายๆจังหวัดด้วยที่เช่นกันแม้ว่าเป็นประเทศไทยด้วยกันเองก็ดีดีคลายคิดถึง
เป็นยังไงบ้างคะมวลที่ได้ไปรับจากแฟนๆในต่างประเทศ
อบอุ่นเช่นเคยครับ
อืม
พอพอได้ทำงานมันก็ได้เห็น มันจะมี moment บางอย่างที่เราลืมไปแล้วบางอย่างตั้งแต่ต้นๆไม่ว่าจะเป็นในรายการเองอะไรเองแล้วพอแฟนๆเขาตัด ใส่ วี ที อาร์ ผมไม่รู้เรียกว่าอะไรอะแฟนวิดีโอเหรอ
อ่า
อะไรประมาณนั้นอะมันทำให้เรารู้สึก หวนคิดถึงความทรงจำดีๆหลายๆอย่าง
อ่า
แล้วมันก็เติมไฟให้เรามาทำงานได้เรื่อย
แต่เหมือนคุณก็แบบไปถ่ายพงถ่ายภาพเยอะแยะนี่มันมี photo บง photobook ไหม อ่ะเลิกละหนึ่ง
ๆเอ๊ะ มีไหมนะ
หรือจะมีดีไหมนะ
มีแล้วไง fansign ไงเป็น photobook เมื่อนานมาแล้ว
ว่าอันนี้แบบภาพเที่ยวๆไง
ภาพเที่ยว
เออ photo by หยิ่นอะไร
เออ
ไม่มีเลยครับ ขอบคุณที่ช่วยปูให้นะแต่ว่า ตัด
นายปัดตกอ่ะ
ปัดตกปัดตกโปรเจกต์นี้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวนี้เริ่มขี้เกียจถ่ายรูปลงโซเชียลละ
เออ
แก่แล้วอ่ะ
ก็ถ่ายลงเป็น
อ๋อ เพราะว่าเขาโดนคุณโดนแซวเขาเป็นลุงลุง
เออทำผมเสียความมั่นใจหมด
อะยังไงอ่ะอ่ะแก้ตัวอธิบายตรงนี้ว่า
เอออาจจะเข้าใจเข้าใจนะเดี๋ยวก่อนนะไอ้ที่ว่าลุงอ่ะถามว่าจริงๆเข้าใจไหมเข้าใจเข้าใจมุมนี้มันแก่นะแต่ว่า
เออ
ผมเหนื่อยแล้วอ่ะ
เออ
ที่จะต้องมาหามุมหล่อตัวเองหรืออะไรถ้าเกิดคุณเจอคุณก็ถ่ายผมแล้วกันแต่ผม
อ่า เออ
ขี้เกียจแล้วอยากจะถ่าย สถานที่อยากจะถ่ายตัวเองหรืออะไรเงี้ยแม้แต่ตอนนี้ถ่ายวิวอะ เมื่อก่อนจะเล็งว่าสัดส่วนไหนสวยใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวนี้แบบ
ตาม feel เลย
เก็บให้ครบสี่อันแล้วก็ โอเคเราเคยมาประมาณนี้นะบรรยากาศ
อืม ไม่สลับให้ลูกพี่คุณถ่ายอ่ะ
อันนั้นเขาสายนั้นอยู่แล้ว
เออก็นั่นไงก็ให้เขาถ่ายให้ไง
เข้าใจ
จะได้หล่อๆเท่ๆอย่างงี้
เราเราหล่อยากอ่ะจริงๆนะเป็นคน
เฮ้ยทำไมเราไม่คิดว่าเราหล่อทุกมุมมั่ง
ไม่โหไม่เราถ่ายรูปไม่ค่อยขึ้นครับ เราหล่อยากก็เลยไม่ค่อยอยากถ่าย
อ่ะ
จริงเลยต้องแต่งกี่แอปอีกเหนื่อย
ไม่คุณต้องถามดิแฟนๆก็ชมคุณนะตลอด
เหลืออีก
เป็นแฟนแต่งเหนื่อยเลยครับ
นายจะให้คนชมว่านายหล่อไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยมันมัน
หมดหมดแล้ว
มันเขินเหรอ
มันเขินมันเขินเขิน
อ่ะอ่ะ อ่ะถ้างั้นสุดท้ายอินฝากหน่อยว่าจะมีโปรเจกต์อะไรให้แฟนได ติดตามใกล้ๆให้รอลุ้นได้มาก
มีครับผมก็ฝากโปรเจกต์ไว้ด้วยคือ coming soon แหละ soon แน่นอนแล้วก็วิเออว่ะถ่ายไปอยู่นี่ว่ะ
เอาละ
อ่า
เป็นไงเลี้ยงไข่อะ
ทำงานลืมวันลืมคืนนะเลี้ยงไข้สุด
เลี้ยงไข่เลี้ยงเลี้ยงไข่เป็นแฟนครับผมก็คือจนถึงปลายปีไม่เหงาแน่นอนนะครับผม
เออโอเค
ฝากติดตามแบรนด์ด้วยนะ
เออขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ